โควิด เมื่อเราพูดถึงโควิดเนี่ย ก็คนจะนึกถึงเชื้อโรคที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การบาดเจ็บ การล้มตาย การกักตัวอะไรต่างๆ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาดูข้อดีของการเกิดโควิดในครั้งนี้กันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือการได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น จากมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ บางคนเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกับครอบครัวเลยภายในหนึ่งหนึ่งวันเนี่ย หรืออาจจะมีโอกาสได้เจอน้อยมาก เพราะว่าตอนเช้าก็ต้องรีบไปทำงาน รีบไปเรียน ตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องไปเรียนพิเศษ พ่อแม่ที่ทำงานมากลับมาก็ต้องรีบเข้านอน ซึ่งน้อยมากนะครับที่มีโอกาสจะได้พูดคุยถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของตนเองนะครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์โควิดนี้เกิดขึ้นก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้รับรู้ปัญหาต่างๆของลูกของพ่อของแม่มากขึ้น ยกเว้นวีรบุรุษของพวกเรานะครับ บุคลากรทางการแพทย์ ฉะนั้นแล้วเมื่อจบเหตุการณ์นี้เป็นไปได้อยากเสนอให้แบ่งกันหยุดยาวนะครับ สักคนละ สองสาม เดือนนะครับ ต่อไปการออกจากบ้านน้อยลง ข้อดีของการออกจากบ้านน้อยลงเนี่ย การเคลื่อนที่ด้วยยานพาหนะ ทั้งทางบก ทางน้ำ หรือทางอากาศเนี่ย ก็คือลดมลพิษ ช่วยลดมลพิษต่างๆมากมาย ลองท่านลองเปิดประตูหน้าบ้านออกไป มองท้องฟ้าแจ่มใสมากขึ้น มลพิษเนี่ยตามท้องถนนน่ะน้อยลงไปอย่างมากเลยนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือลดอุบัติเหตุ ถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิด พอเกิดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็ต้องเจ็ดวันอันตราย ซึ่งเจ็ดวันอันตรายเนี่ยโหยอดผู้เสียชีวิต ยอดผู้บาดเจ็บเนี่ยมากนะครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็ลดด้านอุบัติเหตุไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ต่อไปเป็นการทำให้ธรรมชาติฟื้นฟู ก่อนหน้านี้เราจะไปเที่ยวสังสรรค์ไปหาความสุขจากธรรมชาติมามากมาย แล้วก็ทิ้งขยะ สร้างมลพิษให้ธรรมชาติ แต่พอเกิดเหตุการณ์โควิด คนก็ไปเที่ยวน้อยลง ทำให้สถานที่ต่างๆมีเวลาที่จะฟื้นฟูตัวเองมากขึ้น แล้วก็น่าจะกลับมาสวยในไม่ช้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการพักผ่อนให้ธรรมชาติด้วยให้เราด้วยนะครับ ต่อไปที่สำคัญเลยคือการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก่อนหน้านี้เรามีเทคโนโลยีอยู่แล้ว แต่เราไม่ค่อยใช้ให้เกิดประโยชน์กันจริงๆครับ อย่างเช่นทางด้านหมอนะครับ ก็มีเทคโนโลยีอยู่ ช่วงนี้ก็จะผุดเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ไม่ว่าจะการผลิตยาการผลิตหน้ากากอะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้เงินครับ ตอนนี้เราก็เริ่มไม่จับเงินด้วยมือเปล่าจริงๆแล้วนะครับ เรา นิยมใช้ internet banking พร้อมเพย์อะไรต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการ ใช้ชีวิตของเรามากขึ้น ต่อไปเนี่ยที่เห็นกันได้ชัดเจนเลยคือ video conference การประชุม ปกติการประชุมเนี่ยเราจะนัดกันมา ลงระยะเวลาเออวันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเจอกันวันจันทร์โอ้แล้วบางคนบ้านไกลบางคนติดธุระอีก วุ่นวายแทนที่มี video conference ก็ไม่ยอมใช้กัน พอเกิดเหตุการณ์โควิดก็เริ่มนำมาใช้กันผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ต่อไปการขนส่งการส่งของต่างๆก็ เริ่มมีไอเดียอะไรมาหลายๆอย่างให้เกิดประโยชน์ต่อเรามากขึ้นแล้วเชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์โควิดเนี่ย น่าจะมีการพัฒนาไปกว่านี้อีก ไกลพอสมควร ต่อไปเป็นการทักทายแบบไม่สัมผัสกัน ประเทศต่างๆในโลกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการจับมือการแตะหน้าผากการเอามือมาลูบหัวหลายอย่าง ตอนนี้ก็เริ่มนิยมมาใช้ก็คือแบบญี่ปุ่นแบบแรก เป็นการโค้งคำนับแบบสองนี่แปลกไปอีกแบบทิเบตคือการแลบลิ้น แบบที่สามตอนนี้ที่นิยมมากที่สุดคือการไหว้ หลายๆประเทศเริ่มใช้การไหว้แบบไทย มากขึ้น ต่อไปความมีน้ำใจ เมื่อก่อนก่อนเกิดเหตุการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ที่คนจะออกมาทำนู่นทำนี่บริจาค แต่พอเกิดเหตุการณ์โควิดก็จะมีคน ออกมาบริจาคเลือดบริจาคใครมีทุนทรัพย์ก็จะออกมาบริจาคทุนทรัพย์ ใครมีข้าวของทำกับข้าวแกงก็เอามาให้ เอามาขายในราคาถูก ต่อไปสงคราม โรค ถ้าเปรียบเป็นสงครามจริงๆนักรบครั้งนี้เลยนะครับคือหมอ พวกหมอเนี่ยแทบจะ อุทิศร่างกายแล้วความรู้ความสามารถของตนเองทุกอย่าง บ้านช่องก็ไม่ค่อยได้กลับ ต้องต่อสู้ เพื่อที่หยุดยั้งเชื้อโรคหรืออาวุธครั้งนี้ ให้ได้ เกราะก็คือความสะอาดทุกคนเนี่ยจะต้อง เสริมสร้างเกราะให้ตัวเองก็คือความสะอาดไอ้พวกนักรบโบราณที่บอกว่า ต้องเหม็นเน่าต้องเลอะต้องเหม็นสาบถึงจะเพิ่มความชัยชนะ มันหมดยุคของยุคเก่าแล้วครับนี่เป็นยุคของโควิด กระสุนก็คือพวกหน้ากากถุงมือกระดาษอะไรต่างๆคือหมดแล้วจะเป็นปัญหาใหญ่ฉะนั้นแล้วเราต้องคอยป้อนกระสุนให้กับนักรบนะครับ ให้ได้มากๆนักรบจะได้มีกระสุนไปใช้ ยิงข้าศึกให้ได้ สุดท้ายแล้วคือผู้นำ หลังจากเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นถ้ำหลวง สึนามิอะไรต่างๆมักจะเกิดวีรบุรุษ วีรบุรุษตอนนี้ของแต่ละประเทศก็คือผู้นำแต่ละประเทศ อยู่ที่ว่าท่านจะสามารถแก้ปัญหา ได้ดีแค่ไหน และท่านจะกลายเป็นวีรบุรุษหรือไม่ ต้องรอจบเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปของเราถ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ได้นะครับขอบคุณครับ